สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ป้าดทุกคน ปฏิทินแตกสามตัวงวดก่อนใช่ไหมที่มันออกแปดหกห้าหกสามนะคะนี่ ปฏิทินฉบับที่สองนะคะ เออ เราก็ไม่ได้ดูเนาะแอดก็บ่ได้สนใจปฏิทงปฏิทินเลยค่ะ <laughs> ป้าดปฏิทินแตกสามตัวนะคะ ทุกคนนี่ เก้าห้าแปดหกห้าแปดเนาะทุกคนเนาะ ป้าดติโถเออพอเราไม่ดูเดินออกนะคะเพิ่งมาดูค่ะแอดก็จะดูนะคะ เอ๊ะเป็นตะลงบ่เฮ้ยว่าสันเนาะก็เลยเอ้ยปฏิทินแตก ว้ายแตกเลยนี่เอาไปเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนเอานี่เด้ออันนี้แอดขยายเนาะเออสร้างมันเถอะค่ะคำเตือนนะคะ คำเตือนเนาะขยายเบิ่งนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้เป็นฉบับที่สองนะคะ เดี๋ยวฉบับก่อน มันมีสามฉบับนะคะ ทุกคนมีสามฉบับเดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ ทั้งวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกเลยนะคะเอ่อคลิปนี้นะคะเป็นปฏิทินเด้อปฏิทินนะคะ ทุกคน เขียนอันฉบับก่อนเด้อจ้า แต่ว่ามันเป็นแผ่นใหญ่นะคะ มันแผ่นใหญ่มันก็เลยแบบยุ่งยาก โอ้ อันนี้ก็ห้าแปดนี่ฉบับที่สามนี่ ป๊าดติโถ ป๊าดปฏิทินเขาหมดเลยค่ะพอแอดไม่ให้ดูนะคะ หวยคือคือเถอะเฮ้ย หวยคือเป็นแนวนี้เนาะ ฉบับที่สามนะคะ เขียนไว้ก่อนเอาเอาไว้ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ มันแผ่นใหญ่มันดูยากนะคะแอดทำไม่เป็นเนาะ มีสามฉบับนะคะ ทุกคนเอามาดูกันนะคะ ให้ดูฉบับที่หนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ฉบับที่สองนะคะ ฉบับแอดเขียนไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ฉบับนะคะนี่ฉบับอันนี้เป็นฉบับนะคะนี่เนาะ ป๊าดมันออกอันเลขอันนี้เลยค่ะ มันออกนะคะ อันนี้ของเดือนสิงหานะคะ อ่ะมาดูก่อนนะคะ วันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งเอ่อหนึ่งกันยานะคะ ทุกคนอันนี้เป็นฉบับที่หนึ่งนะคะหนึ่งกันยาเนาะทุกคนเนาะ จะได้เห็นกันนะคะ ทุกคนนี่เนาะ หนึ่งกันยากับสิบหกนะคะนี่เดือนเด้อเดือนกันยาเนาะวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเลยนะคะ ทุกคนอ่ะเห็นชัดเจนไหมนะคะ ทุกคนเนาะ โอ้ยจังมันสิจับขึ้นแนวใดล่ะค่ะบาดนี้อ้าวนี่นี่นี่ ชัดเจนไหมคะทุกคนนี่นะคะแอดก็ขยายให้ทุกคนดูนะคะนี่ของเดือนกันยานะคะ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะวันที่หนึ่งนะคะมันให้เอ่อฉบับที่หนึ่งนะคะ ฉบับนี้นี่ชอบจับคู่กันเองมากเลยนะคะสองหกเก้านะคะสามแปด เก้าเนาะสองหกเก้าสามแปดเก้าเอามาดูกันนะคะ จะเข้าไหมนะคะพอแอดให้ดูก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะคะ แต่พอแอดไม่ให้ดูแตกเอาแตกเอาเนาะ จักสีเบิงเนี่ยเด้ค่ะ บางทีมันมันมันข้ามงวดนะคะ มันงวดต่อไปเขาเรียกอะไรต่องวดบ่มันเป็นต่องวดนะคะ ที่มันออกอะค่ะ มันข้ามงวดนะแม่ <laughs> สมมุติว่าวันมันเอาของวันที่สิบหกอย่างเงี้ยมาออกนะคะแอดก็เลยจักสิให้เบิ่งแนวใดเนาะ เอานี่ค่ะให้ดูทั้งวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกกันยาเลยนะคะฉบับที่หนึ่งของเรานะคะที่แอดเห็นด้วยตาเปล่าเลยก็สองหกเก้าเนาะ สามแปดเก้านะคะป้าฉบับที่หนึ่งนะคะนี่เนาะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ เอาแคปเลยบ่จ้าไปฉบับที่สองเลยนะคะฉบับที่สองของเรานะคะฉบับนี้นะคะทุกคนโอ้ยจะไม่เหนียวยากเนาะ ฉบับนี้นะคะทุกคนฉบับนี้นี่นี่แตกสามตัวนะคะวันที่สิบหกสิงหานี่สิบหกสิงหานี่มันแตกสามตัวได้หกห้าเก้าเอ้ย เออเก้าห้าแปดฉบับนี้แตกสามตัวบ่อยมากเลยนะคะฉบับนี้เพราะว่ามันมีเลขสามสี่ห้าตัวเนาะ <laughs> เลขมันหลายตัวเอามาดูงวดนี้เนาะมันให้ตัวไหนนะคะเดี๋ยวแอดจะเขียน ฉบับไว้ที่หัวมุมนะคะเดือนเก่าเนาะ มันแผ่นใหญ่แผ่นใหญ่นะคะทุกคนมันเลยดูยาก ป้าเลขอีหยังเดี๋ยวนี้เอานี่แอดคือสิอ่านออกค่ะ เอฟ ซี เอาไปดูเอาเด้อค่ะ <laughs> ว้ายจักเลขอีหยังค่ะแบบนี้ พุดะ อันนี้ฉบับที่สองนะคะเขียนไว้ตรงมุมนี้ก่อน โอ้ยเลขหลายค่ะแต่ฉบับที่สองบ่ให้มันแตกสามตัวจังได้เลขมันบักหลาย เอาเอาไปดูเป็นแนวทางนะคะทุกคนนี่นะคะ เอานี่เนาะเอาแคปเอาค่ะฉบับที่สองเห็นชัดเจนบ่เนาะนี่ นี่นะคะทุกคนอาขยายให้เบิ่งเนาะอ่าจะได้ชัดเจนนะคะนี่นะคะทุกคนแอดขยายให้ดูนะคะ นี่เนาะอันนี้งวดวันที่หนึ่งนะคะกันยายนเห็นอยู่บ่หนึ่งกันยายนนะคะนี่หนึ่งกันยายนนะคะ หนึ่งกันยายนนะคะ ดูต่องวดไหมคะดูวันที่สิบหกไหมฉบับนี้นะคะอ่าเลขอะไรก็ไม่รู้นะคะเก้าหนึ่งหกสี่เจ็ด เก้าหนึ่งหกสี่เจ็ดนะคะฉบับที่หนึ่งนะคะเอ้ยฉบับที่สองนะคะนี่ วันที่หนึ่งกันยายนนะคะเสียงดังฟังชัดไหมเนาะเก้าหนึ่งหกสี่เจ็ดเอาคือบ่มีศูนย์หาข่อยพ่อโตละบาด เอามาดูอันที่สองนะคะเออมาดูของวันที่สิบหกเนาะแอดให้ดูต่องวดไปด้วยเลยนะคะทุกคนนี่นะคะวันที่สิบหกนะคะเอาพยายามบอกให้มันแผ่นใหญ่หลายค่ะ วันที่สิบหกนี่ฉบับที่สองนะคะมันให้ห้าสามเจ็ดแปดนะคะ ห้าสามเจ็ดแปดค่ะทุกคนจะเป็นห้าสามเจ็ดศูนย์ก็ได้ด้วยนี่ เตะเขาโกจะควงเลยหาศูนย์เออมันเอาอาจจะเอาของวันที่สิบหกไปออกวันที่หนึ่งก็ได้นะคะฉบับที่สองนะคะเออปีหน้านะคะแอดจะเอาปฏิทินฉบับเดียวพอนะคะทุกคนนะคะ โอ้ยมีสามฉบับจะไม่ให้ เอฟ ซี ดูทั้งสามอันก็ไม่ได้นะคะทุกคน เมาเลขไปน้ำกันเนาะโอ้ยพอเอสไม่ลงแล้วเข้าเอาเข้าเอานะคะ เอามาดูฉบับที่สามกันเลยนะคะฉบับที่สามนะ ฉบับที่สามเนาะมันน่าจะเขียนเดือนไว้ตรงมุมตรงเล็กๆนี่เนาะค่ะทุกคนเนาะ เวลาเราไอ้นี่เราจะได้เห็นนะคะกันยายนเออแอดเขียนเองก็ได้วะ เขาก็สิว่าเนาะ คนเฮ็ดปฏิทิน มึงบ่มีมือบ่ ว่าซั่น เขียนเอาเองล่ะตัว เพิ่นสิว่าซะละจ้ะ <laughs> เอานี่นะคะ ฉบับที่สามนะคะ ฉบับที่สามนะคะ ทุกคน เออ เบิ่งของอันใหม่โลดค่ะ อย่าเบิ่งของอันเก่าเถาะ มันเปิดยากค่ะ มันแผ่นใหญ่ เอาชัดเจนไหมนะคะ ทุกคน แอดก็ขยายนะคะ ภาพเป็นแตกๆบ่ จักเลขอีหยังค่ะนี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหกบ่ แปดศูนย์ ศูนย์แปดนะคะ ศูนย์แปดหนึ่งหกบ่ โอ้ย เบิ่งกันเอาโหลดค่ะ อันนี้เป็นฉบับที่สามนะคะ ทุกคน โอ้ย <laughs> โอ้ย จะเป็นเลขอีหยังเฮ้ย เอาพากันเบิ่งกันเอาโหลดปฏิทินจีน แอดเบิ่งบ่เป็นดอกค่ะ เอานี่นะคะ อันนี้ของวันที่สิบหกนะคะ ของฉบับที่สามนะคะ เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์หกว่ะ เก้าศูนย์หนึ่งหกค่ะ เก้าศูนย์หนึ่งหกนะคะ โอ้ย อันนารุ่นกับฉบับที่สองกับฉบับที่หนึ่งนี่แหละนะ นี่นะคะ ทุกคนนะคะ เบิ่งฉบับที่เท่าไหร่ <laughs> อ่ะ ดู ดูอีกรอบนะคะ ทวนให้อีกรอบ อันนี้แล้วงวดก่อนนี่มันแตกสามตัวนะคะ นี่งวดก่อนมันให้เก้าห้าแปดแม่นบ่ เอางวดนี้ตายบ่บาด คือมีแต่เก้ากับหกเทสัญจรพอดีค่ะ ว่ามันมันสิแตกอยู่บ่นี่ เอานี่งวดนี่ อ่า นี่นะคะ เอาไปดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ เอาดูเป็นแนวทางนะคะ เป็นตะออกอยู่ดอกเลขบักหลายหนึ่ง เท่ากับตัววินเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เอองวดหน้าแอดเสียนปีหน้าเนาะ ปีหน้าแอดจะซื้อแค่ฉบับเดียวนะคะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ เพิ่นให้มาค่ะ ไอ้ ไอ้เลขอันนี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยหายากค่ะ อันนี้นี่หายากยากเลยค่ะ อันนี้นี่หายากด้วยจ้ะ อันฉบับที่หนึ่งหายากยาก อันนี้ของฟรีค่ะ ที่เหลือนะซื้อมาค่ะ ซื้อมาดูนะคะ นี่ฉบับที่หนึ่งนะคะ ฉบับที่หนึ่งนี่หายากค่ะทุกคนนะคะ ไปบ่ทันเขาบ่จ้ะ พ่อก็เอามาให้ พ่อปู่เอามาให้ค่ะ อ้าว เอาไปให้ เอฟ ซี เบิ่งเพิ่นว่า ที่แรกอะ เออ แอดจะเอาฉบับที่ไอ้นี่ค่ะ แอดจะเอาแบบไอ้สี่ห้าตัวนี่ฉบับเดียวปีหน้านะคะ หลายฉบับหลายเบิ่งบ่ เบิ่งบ่ฮู้เรื่องเนาะ แอดว่าเอาฉบับเดียวก็พอนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ฉบับนี้ก็ออกดีอยู่เด้นี่ ฉบับนี้ก็ออกจะแม่นอยู่เด้ค่ะ เอา เอาไปเบิ่งค่ะ ฉบับที่หนึ่งค่ะ จักฉบับใด ปีหน้าแอดสิเอาฉบับที่แบบที่สองนี่ฉบับเดียวนะคะ ทุกคน โอ้ย แอดขึ้นมากันแค่ เอานี่ นี่งวดก่อนนี่มันแตกสามตัวนี่เอาไปเบิ่งกัน นี่งวดนี้มันให้แบบนะคะ เอาเบิ่งกันเอาเด้อค่ะ เบิ่งกันเอาเด้อ นี่มันมีเลขอยู่สอง เก้าหนึ่งหกสี่เจ็ดบ่โอ้ มาส้นเลขสัญจรเถอะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีเด้อทุกคน สวัสดีค่ะ